จับผมไม่ได้เหรอ ใช่แล้ว ออกซิเจนขอบคุณค่ะ หนู ขอบคุณค่ะ อ๋อ โอเค โอเค นี่ อวดอวด วันนี้หนูไปฉีดอะไรนะ วัคซีนมา เจ็บ เจ็บมากเลย อวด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  คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อุ้ยขอบคุณค่ะ น่ารักอ่ะ ใส่แว่นให้ดูหน่อยได้ไหม หาแว่นไม่เจอ แต่ว่ามีคลิปพอได้เปล่า เคยมีคลิปอยู่นะ อุ้ยขอบคุณค่ะ อุ้ยน่ารักจัง อุ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ให้เดาแล้วกัน เดี๋ยวกันนะ 38 27 40
ยิ้มหวานจนน้ำตาลยังอายยิ้มหวานจังไม่คักโคตรหลายเด็กน้อยบ้านใดมาถึงใจแท้สูเอ้ยเฒ่าเอ้ยกะฮักจริงอยู่อยากบอกน้องว่า I love you
ขอบคุณสำหรับการติดตามใหม่จ้า
เอ้ยเบิ่งดูเอ้ยสิพร้อมดูแลมาโลคักแท้บักลาของเอ้ยเอ้ย
นี่หนูใส่แว่น
นิดนึงถ้าคนน่ารักโทรมารอแป๊บหนึ่งได้ยินแล้วรอหน่อยฉันจะไม่ปล่อยให้เธอ ต้องคอยนาน ถ้าคน
น่ารักโทรมาก็รอนิดนึง
ถ้าคนน่ารักโทรมา
ตอนซื้อ
รอแป๊บหนึ่งได้ยินแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ฉันจะไม่
ไม่งั้นมันก็ใส่ไม่ได้ นี่ไง
ต้องคอยนาน
อันนี้ไง
คนน่ารักโทรมาก็รอนิดนึงถ้าคนน่ารักโทรมาก็รอ
อ่ะ โอเค แป๊บนะ เออว่ะ เมื่อกี้หนูไปเข้าห้องน้ำมา เฮ้ย ส่งอะไรมา สวัสดีค่ะ อุ้ย เมื่อกี้อ่ะ หนูโชว์อะไรสักอย่างแหละ แล้วก็มันเตือนอ่ะ ไม่รู้ว่าอันนี้โชว์ได้หรือเปล่า อันนี้ได้ไหม
แป๊บหนึ่งได้ยินแล้วรอหน่อยฉันจะไม่ปล่อยให้เธอ
อันนี้หนูใส่แว่น
บักหลาครับ
ว่าเอ่ยกับเพราะ
มีแต่ผู้เฒ่าครับบ่อยู่นี่บ่มีบักหลาครับบ่
เธอคนน่ารักโทรมาฉันรอแป๊บหนึ่งได้ยินแล้ว
เป็นไงอุ้ย อุ้ยขอบคุณค่ะ
ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอ
อุ้ย น่ารักจังเลย
ต้องคอยนาน เธอคนน่ารักโทรมา
น่ารักจัง
รอนิดนึงเธอคนน่ารักโทรมา
หนูแล้วหนูน่ารักหรือเปล่า หนูเหมือน
ได้ยินแล้วรอหน่อยฉันจะไม่ปล่อยให้เธอ ต้องคอยนาน เธอคนน่ารักโทรมา
ใช่ พี่ก็อยาก ไม่ใช่ของ อันนั้นอะ ไม่ใช่ไม่ใช่
สวัสดีครับผมชื่อดีเจ G2 ฮะ
แบรนด์อะไรไม่รู้อะจำไม่ได้แล้ว
สมัครเป็นนักร้อง
ซื้อมานานแล้ว
ร้องแนวไหนเหรอพี่
เอ้ยน่ารักอ่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ใช่ใช่ใช่ ใช่แล้วใช่แล้ว แป๊บขอเอานี้ออกก่อน อยากกินน้ำอ่ะ แต่ว่าขอเอานี้ออกก่อนนะ มันก็จะ ขอบคุณค่ะ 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 โอ้ยขอบคุณค่ะ อยากไลฟ์อยากไลฟ์อยู่แต่ว่ายังไม่รู้เลย <laughs> ว่าจะไลฟ์ในแอปไหน ใช่ I love I love I love เลย ชอบมากเลย ชอบสุดๆอ่ะ มีแค่แอปนี้แอปเดียวอ่ะ มีแค่ในนี้ในเดียวอ่ะ อันนี้อันเดียวอ่ะ ที่ตอนนี้นะ ที่ตอนนี้นะ พี่ชอบสีนี้อ่ะ ขาวดำ ชอบโทนนี้ โอ้ สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วเหรอ หรือว่าเราจะไปยาวๆดี ยาวๆดีไหม
เดี๋ยวจูนให้ดูกระโปรงนะคะแม่ นี่เลย เดี๋ยวฉันลุกให้ดู
ใจ
ปักหมุดปักหมุดได้เลยค่ะ รอหนูเคลียร์แพ็กเกจกับโลโก้มาผมไป ธุระมากลับมาดูไหนก็ยังไม่นั่งอีกเหรอครับไม่ทราบว่าชื่อบีมค่ะเคยไปสองครั้งครับอาทิตย์แล้วร้านปิดใช่ไหมใช่ค่ะพี่ ขอบคุณนะคะชอบครับต้องลอง
โอเค
จะเริ่มแล้ว ไม่ใช่จะเริ่มหรอกจริงๆอ่ะมันมีอยู่แล้ว
อะ เห็นยังเห็นยัง ฟอในแอปนี้ไปแล้วน้องอาร์ต ยังไม่ได้เข้าแอปลุงเลยอ่ะเดี๋ยว เราเข้าก่อน เอาหน่อยนะ ไปแล้วนะคะหนูจะไปโรงเรียน ฮะจริงเหรอ ได้เดี๋ยวทิ้งไว้เดี๋ยว จริงเหรอโรงเรียนไหนอ่ะ รักเธอหมดใจ อ่ะได้ได้บอกไว้สิอันไหนอ่ะมันเยอะมาก ส่งของขวัญมาเดี๋ยวฟอเอ้ย เออ ชื่ออะไรจ๊ะ
โอเคฮะเดี๋ยวสถานีเอาไว้เสียสมัยวัยรุ่นช่วงนี้โยกไว้ใช้สุดต่อ ชั่วโมงนี้มากับเพื่อนแต่อยากกลับกับแฟนเสียงดังๆให้ฟังสักทีหน่อย
ปักไว้ ปักไว้ฮะปักไว้เลย ใครอยากให้ฟอนะปักไว้ปักไว้เดี๋ยวฟอไปค่ะ
กินแล้วครับ
พี่ เอาจะจุ้งหัวแคน พี่แพรนี่เราคน
เข้ามาได้เลย CR ค่ะ FML ได้
สู่ข้างรถทุกคนสามารถดูหลังซองได้หมดเลยน้องกระต่ายใส่แนบ
คุณรักนะมากๆค่ะรักมากๆเหมือน
94นะ
ค่ะ ถือว่าไลฟ์ไปแล้วไง
ค่ะลูกค้าใครกดสั่ง
ก็รูดขึ้นมาได้เลยจ้ะ แอมอนมา 28นะ
เนี่ย
โอ้ย
ก็ ตื่น 4-5 ทุ่มเพิ่นเปิดไฟจ้า พอ6 ทุ่ม
กลางคืน หมดเลย
เขาซ่อมอยู่ไม่รู้ อุ้ยเริ่มมืดแล้วอ่ะทุกคน
อุ้ย มีแฟนแล้วนี่ฟอ
พี่